ขนมฝังใจเจนไวแน
อ่่าสี่
<laughs> กี่บาทกี่บาท
หนูกินมันห้าบาทแล้ว
เฮ้ย เราไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นเปล่าพี่กินสามบาทเอง
น้ำอัดลมอ่ะ
ตอนนี้มันยังมีป่าวะ อันนี้มันคือโคล่าเลยนะ
มี มี
มีมีแต่ว่าเปลี่ยนแพ็กเกจ
มีมีอยู่ จ้าจ้า
จ้าจ้าแต่นี่มันหน้าตามันไม่คุ้นเลยวะ แต่ว่าขนมมันหน้าตาเป็นไงยังจำไม่ได้เลย เพราะว่า <laughs> เพราะว่าไม่สนเลย
คือคือมาเอาแค่เอามาต่อ
ซื้อมาเอาบ้าน มีไว้สำหรับเด็กที่ไม่มีปัญญาซื้อเลโก้ครับ
ใช่แล้วมันเก็บเล่นต่อได้
อ่าใช่ใช่
โอ้ยโปโล
โอ้ย
อันนี้คิดถึงมาก
อเลนโปโลลูกอมมีรู เวลาอมต้องอมมันตรงปากแล้วเป่าเป่า
เอามาแปรงฟัน
เฮ้ย
เฮ้ย
มันรสชาติเหมือนยาสีฟัน
อันนี้ประหลาดมากเลยนะ นี่พี่ไม่ได้ชอบแค่เมื่อก่อนนะ ตอนนี้พี่ก็ยังชอบอยู่
เฮ้ยพี่มีเหรอ
ก่อนพี่แพ็กเกจ
นี่
เฮ้ย
เออสีเขียวแบบนี้
เนี่ยแล้วก่อนกินต้องทำเงี้ย
ไม่ใช่ไม่มันคิดถึงมาก
คืออันเนี้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อก่อนเด็กๆ
อันนี้ใหม่มาก ไม่เคยเห็นใครทำ
สมัยก่อนไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีลูกอมที่มีแบบรสชาติมิ้นท์เย็นๆขนาดนี้ป่ะ
อืมก่อนมีฮอน
ฮอนเนี่ย
น้อย
มีแฮะแต่โปโลอร่อยสุด
ฮอนตัวนี้
โอ้โห
โอ้โห
เหมือนจะฝังใจเพราะว่ามันแพงกว่าท็อป
ไม่ค่อยอ่ะ
สิบอ่ะ มันคืออ่ะถ้าให้นึกภาพตอนนี้คือสนิกเกอร์ที่เป็นไส้ไอติมอ่ะ แล้วมีช็อกโกแลตชิพอยู่ด้วย อร่อยมากสิบกว่าบาทเขายังบอกเลยว่าอร่อยเกินพิกัด
ไม่เคย
ไม่เกี่ยวอะไรเครื่องบิน
อเมริกันไง
เออ
อ๋อ
ท็อปกัน ท็อปกันเออ
อ๋อท็อปกัน
เกี่ยวกับยังกูเพราะว่ารู้พิกัด
ไอ้สัตว์เมียถามเมียรู้พิกัด
เออ
อ๋อคิดแก๊ส
คิดคิดเพื่อนเคี้ยว
เออคิดคิดเออ
อันเนี้ยใหม่มากแล้วที่เป็นแผงแบบเนี้ยคือสมัครฝรั่งสมัยนี้มันจะเป็นแผงแบบแบนๆคิดคิดว่าก่อนจะอยู่ในโหล
อืม
โหลฝาสีแดง แล้วข้างในก็จะเป็นกล่องมีสามเม็ดกล่อง
อืม
อ่าอ่านั่น
ละบาท
ของฮันนี่
แหละเออ
อืมใช่กล่องเล็กๆ
ใช่ใช่อันนี้
ก็คือกล่องละหนึ่งบาทแต่ว่าเป็นหมากฝรั่งที่น่าจะกินบ่อยสุดแล้วมั้งตอนเด็ก
เนี่ยเนี่ย ไม่เบอร์สุด
อืม
มันเหมือนมันเป่าลูกโป่งง่ายมากสุดใช่ไหม
ยังมีอันที่เป่าลูกโป่งง่ายกว่านี้
เหรอมีอย่างนี้เหรอ
อืมไออันนั้นอะเหมือนสร้างมาเพื่อเป่าลูกโป่งเลย
แต่ดังมากเด็กๆดังมาก
อืม